บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะพบกับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนนะคะโดยมีดิฉันค่ะทัศวรรณปัญญารักษานะคะรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะและวันนี้นะคะก็ได้รับเชิญเช่นเคยนะคะจากนักจิตวิทยาค่ะจากโรงพยาบาลสวนปรุงค่ะคุณแคทรียาพรหมโยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะที่เราจะมาพูดคุยกันนะคะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับพลังแห่งการชื่นชม
ค่ะ
ค่ะอาจจะดูว่ามันไม่สำคัญนะแต่จริงๆมันการชื่นชมเนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เนี่ยพ่อแม่จำนวนมากต่างก็ให้ความสำคัญนะคะกับการกล่าวคำชมเชยยกย่องลูกเนาะ เพราะว่ามีงานวิจัยแล้วก็บทความหลายๆอย่างเนี่ยที่เขาทำให้เรารู้ว่าการชื่นชมลูกเนี่ยมันมีประโยชน์และมีข้อดีอาจจะเป็นเพื่อในส่วนของการสร้างความรักต่อลูกให้ลูกเห็นความสำคัญเห็นคุณค่าของตัวเองให้ลูกเกิดความมั่นใจมั่นคงทางจิตใจเกิดความภาคภูมิใจรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าได้รับความรักจากพ่อแม่อย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือความสำคัญของการชื่นชม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
พ่อแม่บางคนอาจจะคิดว่าการชื่นชมชมลูกเนี่ยอาจจะทำให้ลูกเหลิงลูก หลงตัวเองงี้หรือเปล่าคะ
ตรงนั้นนี่ตอนนี้ในระยะหลังๆมาก็มีหลายๆคนข้องใจและสงสัยนะคะว่าเอ๊ะแล้วถ้าชมลูกมากๆเนี่ยชมลูกเยอะจนเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ลูกเองลูกเป็นคนที่หลงตัวเองเป็นไปได้ไหมแล้วมันมีข้อเสียไหมสำหรับในเรื่องของการชื่นชมอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
เมื่อกี้เราพูดไปถึงในเรื่องของข้อดีของการชื่นชมว่ามันมีข้อดีหลายอย่างนะที่มันจะช่วยทำให้เด็กเอง รู้สึกมีคุณค่าในตัวเองเนาะแล้วก็เป็นหลักการง่ายๆในการเลี้ยงดูเด็กในปัจจุบันในส่วนของการชื่นชมแต่ทีนี้เนี่ยถ้าพูดถึงในทางตรงกันข้ามหรือในทางกลับกันถ้าเกิดว่าการชมของเรา เป็นเพียงคำพูดที่เราพูดแค่เพียงติดปากไม่ได้คิดอะไรมาก
ค่ะ
เช่นอาจจะชมว่าเก่งชมว่าดีชมว่าน่ารักสวยฉลาดอย่างเงี้ยนะคะถ้ามันเป็นแค่คำชื่นชมที่เป็นลักษณะของการชื่นชมภายนอกตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีผลกระทบบางอย่างต่อเด็กด้วยเหมือนกันเพราะจากการวิจัยใหม่ๆหลายๆอย่างที่เขาทำวิจัยกันทาง ยุโรปทางอเมริกาอย่างเงี้ยนะคะเขาก็ วิจัยแล้วก็ศึกษาในเรื่องของคำชมที่มีต่อเด็กนะคะ
ค่ะ
เขาก็จะแบ่งกลุ่มเด็กออกเป็น2กลุ่มนะคะถ้าเกิดว่า ถ้าแยกเป็น2กลุ่มแล้วจริงๆเนี่ยเขาแยกตาม การชื่นชมเด็กกลุ่มแรกเนี่ยเป็นเด็กที่ได้รับการชื่นชมที่มุ่งไปที่ ความเก่งความดีหรือชื่นชมไปที่ในเรื่องของสติปัญญาของเด็กอันนี้คือเด็กกลุ่มแรก
ค่ะ
แล้วเด็กกลุ่มที่2ที่เขาแยกออกมาก็คือเด็กกลุ่มที่เขาจะชื่นชม เฉพาะในเรื่องที่เป็นความภาคเพียรพยายามของเด็กก็คือชื่นชมเด็กจากลักษณะภายในของเด็ก
ค่ะ
ซึ่งเด็กทั้งสองกลุ่มเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเอามา ศึกษาดูแล้วจริงๆเนี่ยเขาศึกษาโดยการให้เด็กทั้งสองกลุ่มเนี่ยทำโจทย์ทางคณิตศาสตร์ที่มีความยุ่งยาก ในระดับต่างๆกันนะคะเขาก็พบว่าเด็กกลุ่มแรกเนี่ยที่ได้รับคำชมว่าเก่งว่าดีฉลาดเนี่ยจะได้คะแนนที่ค่อนข้างมากเมื่อทำโจทย์ทางคณิตศาสตร์
ค่ะ
แต่ เมื่อเราเพิ่มระดับความยากของโจทย์ให้มันมากขึ้นเด็กกลุ่มนี้เนี่ยจะได้คะแนนที่มันค่อนข้างลดลงอย่างรวดเร็วเนาะแล้วก็จะมีความพยายามที่จะทำโจทย์ต่อน้อยมักจะหยุดทำโจทย์ก่อนที่จะ
ค่ะ
ก่อนที่คือก่อนคนอื่นอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
มักจะหยุดทำก่อนซึ่งมันก็จะต่างจากเด็กกลุ่มที่2เพราะเด็กกลุ่มที่2เนี่ยเราจะให้คำชมเชยหรือมุ่งการชื่นชมไปที่ความภาคเพียรพยายามของเด็กเด็กกลุ่มที่2เนี่ยจะมี ความภาคเพียรพยายามในการทำโจทย์คณิตศาสตร์ตรงนี้ที่มัน มากกว่าเด็กกลุ่มแรกเพราะว่าเขาได้รับการชม ด้วยคำชมที่เรามุ่งไปที่แรงจูงใจภายในก็คือชมไปที่ความภาคเพียรพยายาม
ค่ะ
นะคะเขาก็บอกว่าความแตกต่างของผลที่มันเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นผลมาจากเด็กกลุ่มแรกเนี่ยได้รับคำชมที่เรามุ่งเน้นไปที่การชื่นชมที่สิ่งภายนอกที่มันเป็นความเก่งชื่นชมไปที่ในเรื่องของสติปัญญา
ค่ะ
เด็กกลุ่มนี้เนี่ยก็มักจะคาดหวังเพียงแค่ให้คนอื่นกล่าวชมตัวเองในเรื่องของสติปัญญาเท่านั้นและเด็กกลุ่มนี้เนี่ยก็จะพลาดโอกาสหลายๆอย่างในการที่จะเรียนรู้หรือการพยายามพัฒนาตัวเอง หรือแม้แต่ในเรื่องของการเรียนรู้ความ สิ่งแปลกใหม่เนี่ยเด็กกลุ่มนี้จะค่อนข้างเรียนรู้ได้ค่อนข้างน้อยเพราะว่าเขาต้องการแค่เพียง คำชมที่เป็นคำชมภายนอกที่บอกว่าเขาเก่งเขาดีแค่นั้นนะคะไม่ เด็กกลุ่มนี้มักจะ รับไม่ได้กับความผิดพลาดหรือความล้มเหลวที่มันเกิดขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าเขาเองเขาจะต้องการแค่เพียงคำว่าดีเก่งอย่างเงี้ยนะคะฉลาดเนี่ย ส่วนเด็กกลุ่มที่2เนี่ย เขาได้รับการชมเชยด้วยปัจจัยภายในก็คือได้รับความการชมเชยที่ความภาคเพียรพยายามเพราะฉะนั้นเด็กกลุ่มที่2เนี่ยก็จะมีความเพียรพยายามต่ออุปสรรคได้มากกว่าเด็กกลุ่มแรกมองปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่มันท้าทายมองความผิดพลาดว่ามันเป็นบทเรียนเพราะฉะนั้นเด็กกลุ่มที่2เนี่ยจะมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จมากกว่าเด็กกลุ่มแรก
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ จากงานวิจัยตรงนี้เนี่ยมันทำให้เรารู้ว่าการชื่นชมแค่เพียงลักษณะภายนอกของเด็กบางครั้งมันทำให้เด็กขาดความเพียรพยายามบางครั้งมันทำให้เด็กเองขาด ขาดโอกาสในการเรียนรู้ความผิดพลาดต่างๆที่มันเกิดขึ้นและเด็กกลุ่มนี้เองก็มักจะเกิดลักษณะบางอย่างขึ้นซึ่งลักษณะที่มักจะเกิดขึ้นกับเด็กกลุ่มนี้ก็คือลักษณะของการหลงตัวเอง
ค่ะ
เพราะว่าเรามักจะชื่นชมเขาแต่เพียงเปลือกนอกว่าเก่งดี ฉลาดสวยน่ารักอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะรู้สึกว่าเขามีความสุขกับการได้รับคำชมอ่ะซึ่งคำชมตรงนี้เนี่ยมันเป็นคำชมที่ลักษณะภายนอกเพราะฉะนั้นเด็กก็ จะมีลักษณะของการหลงตัวเองลักษณะของการ ชอบตัวเอง หรือมองตัวเองดีกว่าความเป็นจริงอันนี้มักจะเกิดขึ้นกับเด็กกลุ่มนี้ได้ค่อนข้างมากประกอบกับสังคมปัจจุบันที่มันเป็นสังคมแบบ
ค่ะ
มีเทคโนโลยีที่มันก้าวหน้าทันสมัย
ค่ะ
นะคะ พ่อแม่หลายๆคนเลี้ยงลูกด้วยลักษณะ สังคมวัตถุนิยมเนาะมีการใช้โทรศัพท์มือถือมีการนำเสนอภาพคลิปนำเสนอรูปร่างหน้าตานำเสนอสิ่งสวยงามที่เป็นเปลือกนอกอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ด้วยสังคมแบบนี้ด้วยมันก็มักจะกระตุ้นทำให้เด็กมีลักษณะแบบหลงตัวเอง ก็คือทั้งสังคมวัฒนธรรมปัจจุบันและในเรื่องของคำชมบางอย่างถ้ามันประกอบเข้าคู่กันเนี่ยมันอาจจะทำให้เด็กของเราในปัจจุบันเนี่ยมีลักษณะของการหลงตัวเองซึ่งไอ้ลักษณะของการหลงตัวเองแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้เด็ก โตขึ้นมาเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความภาคเพียรพยายามเนาะโตขึ้นมาเป็นคนที่ ไม่ยอมรับความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้น
ค่ะ
ก็มักจะหลงตัวเองอยากให้ตัวเองเก่งอยากให้ตัวเองดีแค่เพียงคนเดียวอย่างเงี้ยนะคะซึ่งลักษณะตรงนี้เราเรียกโดยรวมว่าลักษณะแบบหลงตัวเอง
ค่ะ
นะคะ
ค่ะพูดถึงคำชมเนี่ยเราจะมีวิธีการชมที่ถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะเราก็จะมีวิธีการชมที่มันค่อนข้าง จะถูกต้องหรือถูกวิธีในแบบที่มันเหมาะสมนะคะซึ่งวิธีการในการที่เราจะชมเด็กมีหลากหลายวิธีนะคะหลากหลายวิธีในที่นี้เนี่ยถ้าจะพูดถึงเนี่ยก็อาจจะแตกย่อยออกเป็นสัก5อย่างด้วยกันนะคะในเรื่องของการชื่นชมที่เหมาะสมการชื่นชมที่เหมาะสมในที่นี้ก็คืออันแรกอาจจะต้องชื่นชม
ค่ะ
ที่ลักษณะภายในของเด็กไม่ชื่นชมที่สิ่งที่เป็นลักษณะภายนอก
ค่ะ
เช่นอาจจะ ในเรื่องของรูปร่างหน้าตาในเรื่องของคะแนนสอบที่ได้อันเนี้ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่มันจะทำให้เรารู้ว่าเราควรที่จะชมเขาแต่สิ่งหนึ่งที่อย่าลืมชมเขาควบคู่ไปด้วยก็คือลักษณะภายในเช่นความภาคเพียรพยายามความมุ่งมั่นเช่น หนูเก่งนะหนูสอบได้ที่หนึ่งที่หนูเก่งหนูสอบได้ที่หนึ่งเพราะว่าหนูมีความตั้งใจในการอ่านหนังสือหนูมีความเพียรหนูมีความพยายามหนูมีความรับผิดชอบที่ดีนะในการที่จะทำข้อสอบหรือทำการบ้านเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยคือชื่นชมภายนอกและชื่นชมภายในควบคู่กันไปด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นอกเหนือจากการชื่นชมทั้งภายนอกและภายในอย่าลืมชื่นชมแบบเฉพาะเจาะจงไม่ชื่นชมแบบกว้างๆหรือหว่านแหเช่น บางคนก็จะพูดแต่ติดปากอะนะคะว่าดีมากเก่งมากอย่างเงี้ยนะคะซึ่งไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยบางทีเราไม่รู้ว่ามันมีต้นตอของความดีหรือความเก่งมาจากอะไรเราอาจจะต้องหาต้นตอของความดีหรือความเก่งให้ลูกเราด้วยเช่นที่หนูสอบได้ที่หนึ่งที่หนู
ค่ะ
ชนะเพื่อนหรือที่หนู ว่ายน้ำได้อันดับที่1เพราะว่าหนูมีความภาคเพียรหนูมีความพยายามหนูฝึกฝนเป็นประจำอย่างเงี้ยนะคะหาต้นตอของสิ่งที่
ค่ะ
มันดีหรือสิ่งที่มันทำให้เขารู้ว่าเขาเก่งด้วยหรือแม้แต่ในเรื่องของการ วาดรูปหรือการทำงานศิลปะอาจจะต้องชมรูปวาดของเราของลูกเราเนี่ยว่ารูปนี้ดีนะรูปนี้สวยนะแต่ทีนี้เนี่ยอาจจะต้องใส่รายละเอียดบางอย่างลงไปด้วยไหมเพื่อให้รูปนี้สมบูรณ์เพื่อให้รูปนี้มันดีขึ้นรูปนี้มันดีตรงไหนรูปนี้มัน สวยงามยังไงสีที่มัน ทำให้คนอื่นเห็นว่ามันสวยเนี่ยมันเป็นสีแบบไหนยังไงอย่างเงี้ยนะคะอาจจะต้องบอกต้นตอหรือสิ่งที่เราอยากจะให้เขาปรับปรุงเพิ่มเติมเข้าไปด้วยเนาะซึ่งตรงนี้ก็มันจะเป็นคำชมที่มันเฉพาะเจาะจงมากขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเขาบอกว่าการชมเนี่ยไม่ควรเป็นการชมที่จะเอาไปเปรียบเทียบกับคนอื่น
ค่ะ
เนาะการชมที่จะเอาไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเนี่ยบางทีมันทำให้เด็กเกิดความรู้สึกที่ไม่ดีหรือด้อยค่าแทนที่จะทำให้เขาเกิดแรงจูงใจในการพัฒนาตัวเองแต่บางครั้งเนี่ยอาจจะทำให้เขาท้อแท้กับการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เปรียบเทียบกับตัวเขาเองว่าเขาทำได้ดี มากขึ้นกว่าเดิมมากน้อยแค่ไหนดีกว่าเมื่อปีที่แล้วยังไงเกรดหนูได้เยอะขึ้นกว่าเทอมที่แล้วยังไงบ้างอย่างเงี้ยนะคะแต่ไม่ควรเอาไปเปรียบเทียบกับเพื่อนที่อาจจะเรียนเก่งกว่าหรือ สอบได้ที่ดีกว่าอย่างเงี้ยนะคะค่ะ
ค่ะพูดถึงพลังแห่งการชื่นชมนะก็จะมีหลากหลายอย่างนะคะ
ใช่ๆ
เนื้อหายังมีอีกเยอะเลยเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยกันต่อค่ะ
ในเวลาที่เจอทางตัน 1323 ก็ช่วยเป็นทางออก ในเวลาที่จมกองเพลิง 1323 ก็ช่วยเติมน้ำให้ ในเวลาที่อยู่ในความมืดมิด 1323 ก็ช่วยเปิดสวิตช์ไฟ
1323 สายด่วนสุขภาพจิต หากคุณกำลังเครียด ทุกข์ใจไม่สบายใจ ปรึกษาเราได้ที่สายด่วนสุขภาพจิต 1323 ฟรี ตลอด 24 ชั่วโมง
สนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข
เฮ้ย กลุ้มใจ คิดมากไม่รู้จะไปปรึกษาใคร
สมาริตันยินดีเป็นเพื่อนคุณค่ะ เรายินดีให้คำปรึกษาโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ และไม่เกี่ยวข้องกับองค์กรศาสนา ข้อมูลของท่านจะถูกเก็บเป็นความลับค่ะ
หยุดคิดสักนิด โทรมาหาเราก่อน 053 225 977 225 978 ทุกวันจันทร์ อังคาร พฤหัส และเสาร์ เวลา 1 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม อีกหนึ่งทางเลือกที่พร้อมจะเป็นเพื่อนคุณ
เมื่อวิกฤตมาเยือนชีวิต ถูกปลดออกจากงาน ไม่มีเงินใช้หนี้ กลายเป็นคนพิการ สูญเสียคนรัก น้ำท่วมที่นา ไฟไหม้บ้าน
คุณจะเดินฝ่าข้ามวิกฤตเหล่านี้ไปได้อย่างไร ถ้าไม่มีพลังสุขภาพจิต ค้นหาพลังสุขภาพจิต สร้างความอึดฮึดสู้ อยู่อย่างไม่แพ้เมื่อวิกฤตมาเยือน
ร่วมค้นหาพลังสุขภาพจิต โดยกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข www.dmh.go.th
ทำอะไรอยู่จ๊ะเธอ
ตรวจเช็คพลังสุขภาพจิตอยู่ นะ
แหมแค่เจ้านายประกาศยุบงานแผนกเดียวถึงกับต้องเช็คพลังสุขภาพจิตเชียวเหรอจ๊ะ
ก็เตรียมไว้ก่อนไงล่ะ ก่อนที่วิกฤตมันจะมาถึงตัว ถ้าสนใจนะ ก็คลิกเข้าไปเลยที่เว็บไซต์กรมสุขภาพจิต ตรวจเช็คเองง่ายๆ มีคำแนะนำให้ด้วย
<coughs> อ้าวไม่ต้องเข้าเว็บไซต์แล้วผมมีมาแจกนะ เอาไปตรวจเช็คให้ครบกันทุกคนเลยนะอ้อแล้วอย่าลืมตรวจเช็คงานให้เสร็จตามที่สั่งด้วยล่ะ
ค่ะเจ้านาย
เจ้านาย
ร่วมตรวจเช็คพลังสุขภาพจิตโดยกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข www.dmh.go.th
ค่ะคุณผู้ฟังคะเรายังอยู่กับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนนะคะวันนี้เราพูดคุยกันถึงเรื่องของพลังแห่งการชื่นชมนะคะแล้วก็ยังอยู่กับคุณแคทยาพรหมโยด้วยนะคะช่วงนี้เรามาต่อกันเลยดีกว่าค่ะว่าเป็นวิธีการที่ชื่นชมอย่างถูกต้องถูกวิธีกันดีกว่า
ค่ะ ค่ะ เมื่อกี้เราคุยกันไป 3 ข้อแล้วนะคะ ถึงเรื่องของวิธีการชื่นชมแบบถูกวิธีเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้เรามาต่ออีกครึ่งนึงนะคะ อีกนิดหน่อยเนาะ อันดับต่อมาที่เขาบอกว่ามีส่วนช่วยทำให้การชื่นชมของเราเป็นการชื่นชมที่มันทรงพลัง ก็คือการสอน การเรียนรู้ที่จะรับคำชมในแบบที่มันถูกต้องให้กับเด็กด้วย เวลาที่เด็กหรือลูกของเราเนี่ยได้รับคำชมเชยจากคนอื่น อาจจะต้องสอนให้เขารู้จักขอบคุณ สอนให้เขารู้จักแสดงท่าทางที่มันสุภาพ เมื่อมีคนกล่าวคำชมเชยกับเขานะคะ
ค่ะ
และถ้าหากว่ามีใครคนใดคนหนึ่งมากล่าวคำชื่นชมหรือชมเชยกับเขา อาจจะเป็นการชื่นชมหรือชมเชยเฉพาะสิ่งที่อยู่ภายนอก เราอาจจะต้องเสริมหรือเพิ่มสิ่งที่มันเป็นการชื่นชมภายในให้กับลูกเราด้วย เช่น อาจจะมีคนชมลูกเราว่า ลูกเราเองเล่นฟุตบอลเก่งนะ เราอาจจะต้องพูดเสริมด้วยว่า ที่เก่งได้แบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าลูกของเราเนี่ยหมั่นฝึกฝน ย้ำให้ลูก รู้ว่าการที่เขาเก่งได้อย่างเงี้ยเพราะว่าเขาฝึกฝน เขามีความ มีวินัยในการ ที่จะฝึกฝนตัวเองให้มีทักษะในเรื่องของการเล่นกีฬาหรือเล่นบอลให้เก่งแบบนี้ได้อย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือแทรกในส่วนของการชื่นชมภายในให้กับลูกเราด้วยเนาะ ส่วนอีกข้อนึงก็คือนอกเหนือจากเรียนรู้ที่จะรับคำชมจากบุคคลอื่นแล้ว ก็ต้องสอนให้เขารู้จักที่จะชื่นชมผู้อื่นด้วย
ค่ะ
เนาะ เพราะว่า การที่เราเองเราชื่นชมผู้อื่นได้แสดงว่าเราสามารถที่จะมองเห็นข้อดีในคนอื่นๆการมองเห็นข้อดีในคนอื่นๆตรงนี้แหละมันเป็นเส้นทางในการสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดีในการเข้าสังคมเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสอนให้ลูกเราเรียนรู้ที่จะชื่นชมผู้อื่นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ลูกเราเองมีทักษะทางสังคมที่ดีให้ลูกเราเองฝึกค้นหาข้อดีๆในการที่จะต้องปรับตัวอยู่กับคนอื่นอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็เป็นทักษะทางสังคมที่ดีอย่างหนึ่งที่มันได้จากการชื่นชม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของ ถ้าชื่นชมไปแล้วเนี่ยเด็กๆจะอาจจะหลงเข้าใจผิดว่าหลงตัวเองว่าตัวเองดีตัวเองเก่งนะคะถ้าไม่ได้รับการชื่นชมจากภายในใช่ไหมคะ
อืม ค่ะค่ะ
ค่ะมีลักษณะที่จะบ่งบอกไหมคะว่าลูกของเราเริ่มหลงตัวเองแล้วหรือว่า
อื ม
ยังไงดี
ก็คือว่า ถ้าเราอยากจะรู้ว่าเอ๊ะเด็กในความปกครองของเราเริ่มมีลักษณะหลงตัวเองแล้วหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะก็มีข้อให้สังเกตหลายๆอย่างซึ่งมันเป็นอาการและพฤติกรรมต่างๆที่มันจะแสดงออกมาในคนที่มีลักษณะหลงตัวเองเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าคนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้นะคะมักจะมีลักษณะหลงตัวเองมากกว่าเป็น3เท่าของคนรุ่นพ่อแม่เราเนาะด้วยสังคมด้วยวัฒนธรรมนะคะหลายๆอย่างด้วย
ค่ะ
ในส่วนของการเลี้ยงดูบางอย่างด้วยนะคะวิธีการหรือการสังเกตอาการหรือพฤติกรรมต่างๆที่จะทำให้รู้ว่าเด็กของเราเนี่ยเอ๊ะเป็นเด็กที่หลงตัวเองหรือเปล่าก็มีหลากหลายข้อด้วยกันนะคะเดี๋ยวแยกมาเป็นข้อๆเขาบอกว่าอันดับแรกเนี่ยลองสังเกตดูว่าลูกของเราเนี่ยมีปฏิกิริยาที่ต่อต้านการวิพากษ์วิจารณ์ที่คนอื่นมีต่อตัวเขาเองหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าเริ่มมีปฏิกิริยาต่อต้านว่า คนอื่นว่าเขาหรือว่าคนอื่น ไม่ชอบเขาคนอื่นวิจารณ์เขาแล้วเขาเริ่มมีปฏิกิริยาต่อต้านที่ค่อนข้างรุนแรงอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อนึงนะที่เข้าข่ายเด็กหลงตัวเองเนาะอันที่2ก็คือลักษณะที่เอาเปรียบคนอื่นเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของตัวเองหรือเอาเปรียบคนอื่นเพื่อที่จะเอาชนะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นลักษณะอย่างหนึ่งของเด็กที่หลงตัวเอง
ค่ะ
อันที่3เด็ก ที่หลงตัวเองเนี่ยมักจะมีความรู้สึกว่าตัวเองมีความสำคัญมากเกินพอดีหรือคิดว่าตัวเองมีความสำคัญมากกว่าคนอื่น
ค่ะ อืมค่ะ
ต่อมามักจะพูดเกินความจริงเกี่ยวกับความสำเร็จหรือความสามารถของตัวเอง
อาค่ะ
อาจจะขี้โม้หน่อยอย่างเงี้ยนะคะ ถัดมาอาจจะ มีลักษณะที่คิดหมกมุ่นอยู่กับความสำเร็จอำนาจการมีสติปัญญาที่ดีความสวยงามความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะคิดหมกมุ่นอยู่กับสิ่งเหล่านี้เนาะ
ค่ะ
ถัดมาก็คืออาจจะใช้เหตุผลในแบบที่ไม่ค่อยเหมาะสมกับสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบหรือคาดหวัง
ค่ะ
ก็คือ อาจจะไม่ค่อยมีเหตุผลนัก อันไหนที่อยากได้ อันไหนที่อยากมีก็จะพยายามใช้เหตุผลของตัวเองในแบบที่มันไม่ค่อยเหมาะสมเพื่อให้ได้ให้มีในสิ่งที่ตัวเองคาดหวังอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ต้องการให้ตัวเองเป็นที่ชื่นชมยอมรับ แล้วก็อยากให้คนอื่นรักตัวเองอยู่ตลอดเวลา อันนี้ก็เป็นลักษณะอย่างหนึ่งนะของเด็กที่หลงตัวเอง โดยส่วนใหญ่แล้วเด็กประเภทนี้มักจะเพิกเฉยไม่ค่อยเอาใจใส่ต่อความรู้สึกของคนอื่น และมีความพยายามเพียงน้อยนิดที่จะแสดงความเห็นใจคนอื่น
ค่ะ
ก็เพื่อให้ตัวเองได้รับความต้องได้รับการตอบสนองตามที่ตัวเองคาดหวังไว้อย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยสนใจคนอื่นค่อนข้างน้อยเนาะ มักจะคิดหมกมุ่นอยู่กับผลประโยชน์และความต้องการของตัวเอง
ค่ะ
ก็คือคล้ายๆกันก็ไม่ค่อยนึกถึงคนอื่นสักเท่าไหร่นะคะและอันสุดท้ายก็คือมักจะทำตามเป้าหมายที่เป็นประโยชน์กับตัวเองเท่านั้น
ค่ะ อืมค่ะ
อันไหนที่มันไม่ได้เป็นประโยชน์กับตัวเองมักจะไม่ค่อยทำ แต่อันไหนที่มันเป็นประโยชน์กับตัวเองเนี่ยจะมุ่งมั่นและจะทำและต้องทำให้ได้ ไอ้ลักษณะเหล่านี้เนี่ยมันเป็นลักษณะของ เด็กที่หลงตัวเอง ซึ่งเด็กที่หลงตัวเองเนี่ยเขาบอกว่าเด็กกลุ่มนี้เนี่ยก็จะปกป้องตนเองไม่ให้เผชิญกับโลกของความเป็นจริง เพราะโลกของความเป็นจริงเนี่ยคนเราเกิดมามันก็คงจะต้องมีผิดพลาด ก็คงจะต้องมีอะไรที่มันบกพร่องไปบ้าง แต่เด็กกลุ่มนี้มักจะรับไม่ได้เกี่ยวกับความผิดพลาดหรือความบกพร่องที่มันเกิดขึ้น
ค่ะ
นะคะ แล้วเขาก็จะสร้างเกราะตรงนี้ขึ้นมาปกป้องตัวเอง จนทำให้เขาเองไป ไม่เห็นความสำคัญของความเป็นจริง มักจะเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง แล้วก็เห็นว่าคนอื่นๆในสังคมเนี่ยเป็นคนที่ด้อยค่า เป็นคนที่ไม่มีคุณค่าไม่มีความสำคัญ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเขาโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่เนี่ย ก็จะมีลักษณะแบบขาดการยับยั้งชั่งใจ อยากได้อะไรต้องได้ ไม่สนใจว่าคนอื่นจะรู้สึกยังไง คนอื่นจะเดือดร้อนยังไง แล้วก็จะสนใจแต่ความรู้สึกและความต้องการของตัวเองแต่เพียงผู้เดียว เพราะฉะนั้นทักษะเชิงสังคมหรือการปรับตัวเข้าหาคนอื่นเนี่ย เด็กกลุ่มนี้ก็จะทำได้ค่อนข้างยาก มันก็จะทำให้
ค่ะ
การประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยทำได้ค่อนข้างน้อย เขาก็จะไม่ค่อยมีความสุขกับการใช้ชีวิต
ค่ะแล้วถ้าผู้ปกครองหรือผู้ใกล้ชิดเนี่ยสังเกตเห็นแล้วว่าเด็กๆเนี่ยมีพฤติกรรมหลงตัวเองแบบนี้เนี่ยมีวิธีการแก้ไขไหมคะ
ก็คือวิธีการจัดการก็คืออาจจะต้องสอนให้เขาเรียนรู้ในเรื่องของ ความผิดพลาดที่มันจะเกิดขึ้น บอกเขาหรือแม้แต่ในเรื่องของคำชมก็อาจจะต้องพูดถึงคำชมเชยเขาแต่ ไม่เพียงแต่เฉพาะลักษณะภายนอก ชื่นชมเขาทั้งลักษณะภายในและลักษณะภายนอก ไม่ให้เขายึดติดอยู่แต่ลักษณะภายนอกแต่เพียงอย่างเดียวก็ต้องเริ่มปรับเปลี่ยนที่ในเรื่องของการชมด้วย
ค่ะ
เพราะส่วนหนึ่งของเด็กที่หลงตัวเอง ส่วนหนึ่งมาจากการชมเชยบางอย่างที่ ไม่เหมาะสม วิธีการดูแลเด็กกลุ่มนี้ก็อาจจะคาบเกี่ยวไปถึงในเรื่องของ การฝึกระเบียบวินัย ไม่ตามใจเด็กมากจนเกินไป เพราะเด็กบางคนอยากได้อะไรต้องได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสอนให้เด็กเรียนรู้ว่าเราเกิดมาบนโลกใบนี้ไม่จำเป็นต้องได้อะไรดั่งใจเราไปซะทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งสิ่งที่เขาอยากได้มันอาจจะไม่ได้ ได้มาเลยทันทีหรือได้มาได้แบบง่ายดายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กก็จะเรียนรู้ว่า
ค่ะ
กว่าเขาจะได้สิ่งต่างๆตามที่เขาต้องการต้องแลกนะต้องมีอุปสรรคนะต้องมีปัญหานะเขาต้องเผชิญอุปสรรคต้องเผชิญปัญหานะเพราะฉะนั้นการเลี้ยงลูกแบบประคบประหงมอยากได้อะไรต้องได้เนี่ยมันก็อาจจะ เป็นข้ออันนึงที่มันจะบ่งชี้ทำให้เรารู้ว่าเด็กกลุ่มนี้เนี่ยจะมีลักษณะที่มันหลงตัวเอง นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องยินดีที่จะรับฟังข้อผิดพลาดของตัวเอง เพราะฉะนั้นเวลาลูกเราทำอะไรผิดพลาดเนี่ยเราก็คงจะต้องบอกข้อผิดพลาดให้ลูกเรารู้ด้วยไม่ใช่บอกแต่คำชมอย่างเดียว
ค่ะ
ต้องบอกข้อผิดพลาดหรือบอกข้อเสียให้ลูกเรารู้ด้วยเขาจะได้ไม่เป็นเด็กที่หลงตัวเอง
ค่ะแล้วผู้ปกครองมีส่วนด้วยไหมคะว่า เป็นแบบอย่างให้กับลูกด้วยถ้าผู้ปกครองรู้สึกว่าตัวหลงตัวเองด้วย
ใช่ค่ะ
มีผลต่อลูกไหมคะ
ก็มีส่วนค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครอบครัวนี้ก็จะเป็นครอบครัวที่ดีกว่าครอบครัวอื่นก็จะไม่เห็นว่าครอบครัวเราจะไม่ดีตรงไหนอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะกลายเป็นหลงตัวเองกันทั้งบ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็คงจะต้องเริ่มต้นที่ผู้ปกครองด้วยเหมือนกัน ผู้ปกครองก็ต้องดูด้วยว่าผู้ปกครองมีอะไรที่มันไม่ดีบ้าง แล้วก็มาคุยกันมีอะไรบ้างที่ผู้ปกครองจะต้องปรับเปลี่ยนต้อง แก้ไข คุยกันกับลูกๆลูกก็จะเรียนรู้ว่าอ๋อขนาดพ่อแม่เรายังมีข้อผิดพลาดเลยยังมีอะไรที่จะต้องปรับปรุงต้องแก้ไขมีอะไรที่จะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองอย่างเงี้ยนะคะเด็กก็จะเรียนรู้ความผิดพลาดได้ง่ายขึ้นได้ดีขึ้นก็จะยอมรับความผิดพลาดของตัวเองได้
ค่ะวันนี้นะคะเราได้รับความรู้มากมายเลยนะคะเกี่ยวกับพลังแห่งการชื่นชมนะคะว่ามีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียเราต้องใช้คำชื่นชมนั้นอย่างถูกต้องแล้วก็ถูกวิธีนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
วันนี้ค่ะขอขอบคุณนะคะคุณแคทยาพรหมโยค่ะ
ค่ะ
นักจิตวิทยานะคะจากโรงพยาบาลสวนปรุงมาอย่างสูงนะคะที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะก็หมดเวลาลงแล้วนะคะพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี บางวันก็อารมณ์ดี บางที